JK โน๊ะสวัสดีค่ะ มานำเสนอบ้านมือสองให้รับชมกันอีกแล้วนะคะ แปลงนี้เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ พร้อมอยู่ได้เลยค่ะ ราคาน่ารักนะคะ ทำเลดีด้วยค่ะ หมู่บ้านเธียรทองสอง หนองจอก กรุงเทพนะคะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท สามารถเจรจาต่อรองกันได้ค่ะ พื้นที่ขนาด สี่สิบ ตารางวานะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ บ้านสภาพดีไม่ต้องรีโนเวทนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียนวัดพญาปา อยู่ใกล้โรงเรียนสวนกุหลาบปทุมธานี อยู่ใกล้แมคโคร บิ๊กซี โลตัสนะคะ สะดวกสบายทำเลสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ ตอบโจทย์การอยู่อาศัยได้เลยนะคะ สนใจกำลังมองหาซื้อบ้านอยู่ในกรุงเทพนะคะ ลองเข้าชมแปลงจริงกันก่อนนะคะ บ้านราคาประหยัดนะคะ หนึ่งแสน ขออภัยค่ะ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ สวัสดีค่ะ